The Hulk แก้แค้นให้กับเด็กน้อย มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้น brucebanner เนี่ยกำลังหาซื้อของในปั๊มน้ำมันอยู่ ซึ่งในนั้นก็มีเด็กน้อยที่ชื่อว่าแซนดี้อยู่ในนั้นด้วย และในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีโจรมาปล้นร้านค้าในปั๊ม เมื่อเขาเห็นว่ามีคนอื่นนอกจากพนักงานร้านค้าอยู่ เขาก็หันไปยิงใส่แซนดี้เข้าอกเต็มๆ แซนดี้ล้มลงสิ้นใจต่อหน้าบรูซเลย แล้วบรูซก็โดนยิงเข้าหัวตามแซนดี้เป็นรายต่อไป แล้วไอ้โจรคนนั้นก็ยังไม่หยุดเขายังโลกต่อ ยิงพนักงานร้านค้าเข้าที่หัว แล้วก็ขโมยเงินในร้านไป เพียงเพื่อเงินไม่กี่ร้อยเหรียญเขาได้สังหารโหดไปถึง สามศพทีเดียว ตำรวจได้มาเก็บศพทั้ง สาม หลังเกิดเหตุ แต่ตอนนั้นเองศพของบรูซก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวพร้อมออกล่าแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยโจรที่ปล้นร้านค้าในปั๊มก็ได้กลับไปยังแก๊ง biker ของเขา ซึ่งเขาจะมีชื่อว่าทอมมี่ ทอมมี่เนี่ยสารภาพกับคนในแก๊งว่าเขาได้ลงมือยิงคนไป สาม คน แต่คนในแก๊งเนี่ยไม่สน พวกเขาสนแค่เงินที่ทอมมี่หามาได้เท่านั้น แล้วก็ไล่ให้ทอมมี่ไปหาเงินมาใช้หนี้ที่เหลือซะ แต่ตอนนั้นเองเนี่ยรอบๆบ้านของแก๊งก็โดนอะไรไม่รู้ มีเสียงดังมากๆเกิดขึ้น พอออกมาดูก็พบว่ารถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาถูกทำลายหมดทุกคันเลย บ้านก็ไฟดับ พวกคนในแก๊งทุกคนก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พวกเขาก็ถูกเก็บไปทีละคน สุดท้ายหัวหน้าแก๊งก็โดนมือสีเขียวขนาดยักษ์มาบีบหัวแบะเลย คนในแก๊งต่างสาดกระสุนไปที่ยักษ์เขียวตัวนั้น ทอมมี่ก็พยายามหนีเอาชีวิตรอด พยายามไปที่รถของเขา แต่ก็ตามธรรมเนียมเวลาไขกุญแจเข้ารถในหนังสยองขวัญ กุญแจต้องตกตลอด เมื่อทอมมี่หยิบกุญแจได้แล้ว พอเขาหันกลับไปดูในบ้านอีกที บ้านของชาวแก๊งก็เงียบสงบหมดแล้ว และเมื่อเขาหันกลับออกมา ก็เจอกับมนุษย์ยักษ์ตัวเขียวเต็มๆสองตาเลย ฮักได้บอกชื่อของเด็กผู้หญิงที่ทอมมี่ยิงไป ว่าเธอชื่อแซนดี้และมีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น ทอมมี่เนี่ยโลกยิงฮักไปหมดแม็ก แต่ฮักทำแค่เพียงยิ้มยิงฟันไปให้ทอมมี่ ทอมมี่พยายามร้องขอชีวิตกับฮักเต็มที่ บอกเขาทำไปเพราะเขาลำบาก เขาเป็นคนดีนะ มีครอบครัว มีลูก จับเขาไปส่งตำรวจเถอะ ฮักยิ้มเต็มที่ และสิ่งที่เขาทำกับทอมมี่ก็คือ อัดทอมมี่จนเป็นผู้ป่วยติดเตียง กระดูกทุกส่วนของทอมมี่แทบจะแหลกหมดเลย จะกลับมาเดินอีกครั้ง หรือกลับมาตื่นได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้ เป็นอันปิดฉากโจรที่ยิงเด็กต่อหน้าต่อตาเดอะฮักนั่นเอง